สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล พี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลเนาะครับผม กะพอดีมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแก้วเนาะพี่น้องเนาะกะถือโอกาสดังนี้ อัปเดต บริเวณบ้านสวนว่าเกิดหยังแหน่กับโนอื่นเข้ามาครับได้ผ่านไปแล้วโนอื่นว่า อ่าบ้านสวนมีหยังเสียหายบ่แล้วก็มีหยังเพิ่มเติมบ่สิอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งล่าสุดเลยครับพี่น้องกะ ที่หลักๆครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ที่เห็นเลยก็คือหัวครับพี่น้องได้เพิ่มเติม
ใส่หัว
รั้ว
ประตูไม่ใช่เหรอ
ก็รั้วนี่ไง รั้วประตูนี่ไง
โอ้คันหัว
อืมเป็นประตูพี่น้องเพิ่นเสริมประตูใหม่แล้วก็ลงรถใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ สิ่งที่เห็นณตอนนี้แล้วก็มีหยังรอบๆว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่แล้วก็พืชผักเป็นจั่งใดแน่ สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าโนอื่นมันเฮ็ดความเสียหายเฮาบ่เนาะพี่น้องเนาะไปไปชมกับบ่าวนอนนาเลยพี่น้อง ดอกทานตะเวน
ทานตะวัน
อืม
พ่อใหญ่ก็มาแล้วเด้พ่อใหญ่
คือตก พ่อใหญ่เพิ่นก็อ่า
เด้พ่อใหญ่เราคือไปเฮือนมา
ดูเบิ่งพี่น้องโนอื่นเฮ็ดล่มเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวไม้ค้อนใส่ โอ
มันตั้งง้อมั้นตั้งหนางอพี่น้อง
ว่ามันไฟลมมันแฮงนำแหละพอพายุมันก็ อืม อ่ะ
นี่ก็ปลูกไม้ยายต้อมปลูก คุณนายตื่นสายไหม
ตรงนี้ข้างหลัง
ดอกดาวเรืองพี่น้อง ป้าดดอกบักใหญ่ สะระแหน่ข้างบ้านค่ะ งามบ่พี่น้อง โอ้พอฝนแล้วงาม ดอกกระเจี๊ยบพี่น้อง อ๋อดอกกระเจี๊ยบพันธุ์อีหยังเนี่ยนี่ คือดอกใหญ่คักแท้พี่ โอ้หมากกระเจี๊ยบหมากกระเจี๊ยบโอ้นี่เด้ดอกมัน ดอกงาม อันนี้ฟักทองกำลังเลื่อยออกมาเนาะค่ะ ยอดแบบสวยงามเลย ทุ่งทานตะวันนะคะ นี่หน้าบ้านสวนนิลุยชาแนลค่ะ อันนี้สุดใหม่สุดใหม่กำลังจะเป็นดอก สุดสุดเก่าได้ดีฮาวเด้อดอกพี่น้องว้าต้นอันนี้ ดอก ดอกนักแฮง ผักริมรั้วพี่น้อง ดอกไม้กระปลูกผักกระปลูกอันนี้ผักไทรนะคะ ผู้ใดน้อมาน่ะน้อบัดน้อ เสียงรถคุ้นๆพี่น้อง
เอาซื้อกินเอาไปหาแล้วกินแล้วยัน ไปเอากับพ่อมาไง
สวัสดีค่ะผู้ใดน้อนี่น้อโอ
คนรอโอ้รอโอ้รอโอ้ยคนรอ
้
สุดอยากกินรอด น้ำแกงต้มไข่
เอ้า <laughs> เจ้าของบ้านคือมาสวยแล้ว
เป็นบ้าจะหาว่าหมูมาสวยเด้อ
<laughs> ห้องกระตือนวะเนาะ
มาจะตื่น
กี้ไปหาแม่ยุ้ยป่ะ
บักฮุ่งพี่น้องไก่เป็น ได้ตำแล้วไก่ได้ตำแล้วแบบดูนี่บักพริกก็อยู่ไกลๆพี่น้อง อืม อิหยังก็น่าขรึมกันแกป้านี่มาว่าตำบักหุ่ง อันผู้ใดเฮ็ดหยังนั่น
ทอดไข่ครับทอดไข่
อู้ มันนี่คือรูปร่อแดงมาเนี่ย
อ่า รูปหล่อ
ได้ไหนได้ล่ะ
ฮะเอาบ่
ตาใด อ่ะผู้หนึงตำบักหุ่งผู้หนึงทอดไข่แต่ทางนั้นเฮ็ดหยังงงงงงอยู่นั่นน่ะ
ตำบักแตง เรื่องมู
หามิด
หามีด
ครับครับ โอ้ยหอดหอดเก็บเก็บผักมามา ขัวไข่ขัวไข่
อ่ามีละค่ะ
ของใครพี่บ้านพี่แรกบ่
เออพี่แรง
ให้ไว้ให้ไว้น่ะอันไหนยินเสียงนี่แหละเป้า
แตงบ่เป็นแตงอันนั้นทีจะเข้าให้เจ้าจังที
โอ้จังตีเข้ามาน่ะ
บ่หน้าที่
อื
หน้าที่แตงอ่ะ
ม
เออนาทีแรกก็นี่นาที เขาอยู่
ทอดไข่เด้อน้ำตาลมีแต่หลายแท้เนาะ
เริ่มเลย
นี่จำนี่ไรเดอร์เป็นรักษา
พี่ยังไม่โอเค
จ้า
บอกมวนเนาะ มันเสียดายหวาน
เขาบอกว่ามันได้ไหนเด้
มันเสียดายกับหวานเด้อ
ว่ามันจะเนาะ
ออกกล้องออกกล้องเอามันเนาะ
อย่าใส่อย่าใส่น้ำตาลเด้อตำบักหุ่งนั่น
หืม
ตำบักแตงตำบักแตง
เออตำบักแตงบ่
อ๋อทอดไข่ใส่หอดอันซ่อนหอยบ่
ใส่เบิดสุอย่างแล้วเนี่ยมันแซ่บ
โอ้เป็นยังไงบอกฟังทั้งนั้น
เสียเลยเรา เดี๋ยวเรา
พี่บ่าวมันใส่หยังแซ่บเบิดน่ะ
ผีเบ้า
ยำใส่หลายๆแซ่บเด้อ
นี่ผีเบ้าไปนี่เพราะว่าผีเบ้าเป็นคนใต้เนี่ยผีเบ้านอนหน้า
บ่าวนะ อยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเองโลดเดี๋ยวไปนั่งถ่ายข้างนอกเนาะ
พ่อบ้านใจกล้า
เอาเซมด้วย แย่งเห็ดแย่งเห็ด แย่งเห็ดแย่งเห็ด
นะเล่นเน็ต
เดี๋ยวเขาเขาตามใจเกมว่าจะใส่
เล่นเน็ตดิ
เหมือนเขาทายอยู่ตอนนี้
ไม่วันนี้แหละ
กะสิว่ากินน้ำกันอยู่บ่
มันแพงคืออุ้ย
รถพี่มั้ง
ไม่ได้หรอวะ
อืมเราเตรียมผักเราเตรียมผักท่านใส่ยังอยู่
อ่าขึ้นเลย ยังไม่
แหลกเลย
เบิ่งฝีมือทอดไข่เบาแล้วนะ จะใส่ยังไง
ใส่ใส่
บอกใช่จะมาเขาขอได้ผมทำ
ขั้วยังงก
ไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอกข้างนอก
เกลือ เกลือ
หน่อย
เกลือบักนาว เกลือบักเกลือบักเกลือบักนาวบักนาวบักนาว
เอาขึ้นหนาขาวเลย
ใช้ครีม มาร์กหน้านาริตะ
เดียวเดียว
มันขึ้นพันใดอันนั้นมาใส่เด้ ไอ้ยังก็ครีมบำรุงครีมบำรุง
กลางวันกลางคืน
พยาบาลน้องไห้บอก
พยาบาลเอามาให้ทดลองใส่มันเนาะ
ใช่มะเขือเห็น
นี่ตะหนู
เจ้าไม่เห็นมะเขือ
เอายาตัวนี้
เนื้อเงา
ตามมีแม่มา
เอาไหม
หน้าหน้าเบานอนหน้าเนียนขาวนี่บอกห่วย
ไม่ตู้เย็นอีกด้วย นี่อะไร จุดนี่เหรอ
แต่ขายดีก่อนป่ะ
ร้อยล้านตลับ
มาพูดได้มาปะ
จัว
มาบานาน่าหนาดำสมอง
โอ้เบิดเท่านั้น
มันแดงพริกนาว
นะ ใครเจ้าคือบ่พูดเจ้าบ่ตี แห้งเลย ผู้หนึงทอดไข่ผู้หนึงขัวไข่
เขือหมดแล้วจ้ะ
มะเขือเบิดป่ะแม่ ชาเดสแม่
อืมชิ้นบาทเลย
เห็นว่าเพิ่นไข่หลายก็เอามีแต่เมนูไข่เนาะ
เพิ่มโปรตีนเพิ่มโปรตีน
เดี๋ยวจะได้ผมไปเปล่า เอาไม่หนีเหนียวเลย หอยมันคู่เราได้เหนียวหัน ไปกัน
จังไดคืออื้มอื้มอื้มดูบ่เดียว
แต่ว่า
โอ้แซ่บพ่อตัวได้ไหนก่อน
เสียโพด
จับนะมา ดูจับกันด้วย
เป้เป้ลงหมองล่างก่อนมันเด้อ
ตามนิดนึงเนาะ
เอาแบบไม่ไหม้นะ
ไม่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 
เข้าไปเข้าไป
ก็จังใคร
กินข้าวเด้อ
ไปไหน
ไปหาดใหญ่ไฟ
กำลังจะไปรับพี่พลอยนะพี่พลอยเลิกเรียนแล้วไปเดี๋ยวเราไปรับน้องพลอยกัน
อ้าขับดีๆเด้อ อย่าให้มันตกหลุมเด้อ
เออ
ไปไหน อ้าว เสียไป เสียไป แล้วห้ามเสียแล้วบ่ เสียข้อเงินบ่ บ่
นี่ ไป
เฮ็ดเป็นจังไงอ่ะสิจ้า
ปิว เดี๋ยวนี้ไปใส่ นี่ก็จะยิ่งหา เปลี่ยนปืน
อืมอืม
นี่เอาพี่เกาซิกันนะ
คุณลูกคุณครูเอาสีให้บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ ตานี้มึงไปเลย ไปเลยมันไม่ส่องเลยนะ
โอดอิง อีอดอิง
หลายลุยแล้ว นี่ลุยแค่แนวมันเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ะ โอ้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  ลงค่ะ
เออ
อ๋อคือสิเอื้อค่ะ
เอา เอา ลูกบอลนั่งไปไหนล่ะนั่นเด็ก เอาไปเตะ เตะเตะมาหาหลาเด้อ
บรรยากาศยามแลงนะคะ หาโมงแลงแล้วพี่น้อง มาให้เบิ่งบรรยากาศร่มเย็นโชยๆตอนเย็น หาโมงแลงพี่น้อง ดอกไม้ก็รื้อปลูกใหม่รอบที่สองแล้วค่ะ รอมันบานมันยังบ่ทันได้ กระจายหลายเนาะค่ะ ดอกบัวค่ะ ห้องเนาะบัดเนาะ ข่อยมาแล้ว เป็ดคือฮ้องเนาะบัดเนาะ มาเบิ่งนกพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะชม สวนนิลุยชาแนลนะคะ ไปดูไก่กันบ้างค่ะ นี่ ไก่ก็ยังเยอะเหมือนเดิม นะพี่น้อง คือจะมารอเราได้เพิ่นว่าสิเราสิเอาอาหารมาให้เพิ่นบ่ อ้อ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไปเบิ่งข้าวไร่ที่ดำไว้พี่น้องนะ เขียวงามคือกัน เขียวงามดีคือหยังนี่ค่ะ ไปดูข้าวที่เราดำไว้ตอนนั้นนะคะ ข้าวที่เราดำให้ ให้ไถนะคะ โอ้ยนี่ เขียวงามแล้วนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ ได้หนึ่งเดือนแล้ว นี่แหละค่ะหมองพยาบาลเพิ่นดำนี่ก็โอ้ ต้นใหญ่อยู่เด้ <laughs> คุณน่ะ ท้องฟ้า บรรยากาศ ทุ่งเขาทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็มีปลาขอน มามาหาปลาขอนกัน แล้วก็ด้านหลังบ้านนิลุยชาแนลนะคะ
ครับพี่น้อง
เอาครับ
<laughs> กะมื้อนี้กะมาเฮ็ดแก้วเนาะแล้วก็มาอัปเดตสวนนิลุยให้พี่ให้น้องเบิ่ง หลังจากที่โพดุล
เหมือนพ่อดุลปีไก่
โพดุล
โอ้ยอยู่ยังไง
โพดุล ข่อยจื้อสุ
โนอื่น เนาะอื่นเนาะอื่น
ข่อยจื้อแต่โพดุลมันเฮ็ดข่อยคัก
ไม่อื่นนะไม่อื่นพายุไม่อื่นนะ
โนอื่นไม่อื่น
นั่นแหละครับพี่น้องก็ เอ่อตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ อัปเดตอ่า หลังจากที่พายุโนอึลเข้าก็บ้านสวนเป็นจั่งใดแหน่มีหยังเพิ่มเติมแหน่ล่าสุดเนาะพี่น้องแล้วก็แพ็กแก้ว กิจกรรมท้ายสุดก็คือ กินข้าวครับพี่น้อง
เอาเมียนำ
สำคัญที่สุดนี่แหละครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
เราย่างอะไรเลย
ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนา Channel ได้ด้วยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวชอนเนี่ยได้ไหมคะ
แล้วก็ ก็โอ้เดี๋ยวก็ผู้ไทยพี่ก้อนล่ะครับผม
อืม
ขาตัวเรื่องนะครับเด้อผู้ใดใช้เสือ เขาบอกมีต้องใช้เสือ
ก็ จังใดคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อครับผมไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราทุกคนลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ